สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่ถุงแฟงนะครับ เพื่อกันแมลงนะครับตรงนี้แมลงกวนเยอะนะครับ อุปกรณ์น่าจะมีนี่ครับถุงที่เราเย็บไปแล้วนะครับนี่ แล้วก็จะมีนะครับเขาเรียกว่าใช้ เข็ม นี่ครับ ไม้ยิงฟันนะครับก็จะล็อก ให้เขาอยู่กับลูกนะครับผม โอเคครับตามมาดูกันเลยครับผม ครับผมนี่ครับก็ตอนนี้เริ่มออกดอกลงลูกเยอะนะครับ เราก็จะหาลูกที่มันสมบูรณ์นะครับก็จะใส่ ถุงกันแมลงไว้นะครับ นี่ครับลูกนี้เราใส่ไปแล้ว ใส่แล้วครับ ก็มาเจอนี่ครับ หาลูกที่มันสมบูรณ์ ครับ นี่ วิธีการใส่ก็ง่ายๆเลยครับผมเอาถุงที่เรา เตรียมมาแล้วครับ ใส่ได้เลยนี่ นะครับ นี่ครับใส่แล้วปุ๊บแล้วก็เอา ไม้จุ่มควันนะครับล็อกไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับผม อย่างเงี้ยโตแน่นอนครับ โตแน่นอน นี่ ปึ๊บ นี่ครับ นี่เสร็จแล้วครับผม วิธีการใส่ถุงนะครับเพื่อกันแมลง เสร็จแล้ว นะครับก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่าที่ข้อมันจะมีแขนงขึ้นมาครับ แขนงเอ่ยนี่ครับ นี่แขนง อยู่ใต้ลูกครับ ถ้าอยากให้ลูกโตไวก็ต้องเด็ดออกเลยครับเด็ดออกเลย นี่ โอเคครับผมไปต่อครับไปต่อได้เลย นี่ครับ ครับผมนี่ครับเสร็จแล้วอีกลูกหนึ่งนะครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม